สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ คือลูกค้าอยากจะติดไฟสปอตไลท์ก็พอดีพี่ขวัญเคลียร์นั้นเกือบจะ 80% แล้วนะคะ ก็เลยรับลูกค้าคันนี้เพิ่มเติมอีก1คันนะคะ ก็ลูกค้ามาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว 3 in 1 50 วัตต์ค่ะ วันนี้เปิดตัวตำแหน่งใหม่ของ
ตำแหน่งใหม่อีก
50 วัตต์นะคะ
พัฒนาไม่หยุดยั้งกับตำแหน่งนี้
เป็นตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะจ๊ะ จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ออกแบบมาให้ตามกันอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขวัญกำลังประกอบอะไรเรียบร้อยหมดละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกเนาะว่าสว่างยังไงสว่างแบบไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละค่ะ อันนี้ค่ะเรามาตั้งไฟกันแล้วนะคะ ข้างนอกนะคะบนท้องถนนการใช้งานจริงนะคะ อันนี้คือไฟเดิมของรถ Forza 350 ค่ะ แล้วก็อันนี้ติดสปอตไลท์เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ นี่หนูอยู่ในระยะที่ไกลพอสมควร ไม่แยงตานะคะ ไฟสีขาว แต่ไฟสีเหลืองเนี่ย การใช้งานของเขาเนี่ย เราใช้การขอทางยังไงก็แยงตานะคะ คันนี้เนี่ยยังไม่หมดแค่ไฟสปอตไลท์ตัว 3 in 1 50 วัตต์นะคะ ลูกค้ามาเพิ่มเสริมดูให้ความมันเรียบหรูดูเก๋นะคะ สีขาวเรียบๆมันดูแบบว่าสวยอยู่แล้วนะคะ กับไฟหรี่กระจกด้านนี้นะคะ สวยเรียบหรูแล้วก็ดูแพงแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพิ่มเติมเป็นไฟหรี่ท้ายเข้าไปอีกนะคะ ไฟหรี่ท้ายเข้าไปอีกนะคะ นี่เป็นไฟหรี่ท้ายสีขาวเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบรกกระพริบซิ่งนะคะ ไฟเบรกกระพริบซิ่งนี่นะคะ เพิ่มเข้าไป 5 ครั้ง มาดูลำแสงค่ะ จากด้านหลังว่าเวลาคุณขี่เนี่ยลำแสงจะเป็นยังไงนี่เป็นลำแสงแบบนี้เลย
โปแต่
โปแต่โมชั่นพร้อมกับที่จับโทรศัพท์ลูกค้าซื้อเพิ่ม
เพิ่ม
นะคะ โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์นำทางแบบนี้ให้คิดถึงขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ สวัสดีค่ะ